ในค่ำคืนหนึ่งที่มืดมิดและเงียบสงบ นักเรียนรอดอกลุ่มหนึ่งได้รับภารกิจพิเศษในการฝึกทักษะเอาตัวรอดในป่าแห่งหนึ่ง ป่าแห่งนี้เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่และพงหญ้าหนาทึบ แสงจันทร์ที่รำไรทำให้บรรยากาศดูน่าขนลุกเป็นพิเศษ ขณะที่กลุ่มนักเรียนรอดอกำลังเดินตามแผนที่เพื่อหาจุดพักแรม พวกเขาได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นมาจากพงหญ้าข้างทาง เสียงนั้นคล้ายกับเสียงคนเดินย่ำใบไม้แห้ง แต่เมื่อพวกเขาหันไปดูไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย ทุกคนรวมกลุ่มกัน หัวหน้ากลุ่มสั่งเสียงหนักแน่น แต่นักเรียนบางคนก็เริ่มรู้สึกกลัวและกระวนกระวาย ทันใดนั้นเสียงหวีดหวิวของลมพัดผ่านกิ่งไม้ทำให้พวกเขารู้สึกหนาวสั่น ทั้งกลุ่มเริ่มเดินเร็วขึ้น หวังว่าจะพบจุดพักแรมในเร็วๆนี้ แต่แล้วก็มีเงาลึกลับโผล่มาตรงหน้าพวกเขา เงานั้นดูเหมือนคน แต่มันไม่มีหน้า ไม่มีตา ทุกคนหยุดชะงัก ไม่กล้าขยับตัว วิ่ง หัวหน้ากลุ่มตะโกน ทุกคนจึงวิ่งหนีออกมาอย่างรวดเร็ว เสียงหัวใจเต้นแรงของพวกเขาดังสนั่นในอก หลังจากวิ่งได้ไม่นาน พวกเขาก็พบกับจุดพักแรมที่มีแสงไฟสว่าง พวกเขาหายใจโล่งอก แต่ก็ยังรู้สึกสั่นคลอนกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น ขณะที่พวกเขานั่งพัก ผู้นำฝึกหัดก็เดินเข้ามาและเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเงาลึกลับในป่าแห่งนี้ ซึ่งเชื่อว่าเป็นวิญญาณของทหารเก่าที่เคยฝึกในป่านี้และเสียชีวิตในอุบัติเหตุที่ไม่มีใครรู้ พวกเขาเล่าว่าทุกครั้งที่มีการฝึกรอดอ เงานี้จะปรากฏขึ้นเพื่อเตือนถึงการฝึกที่หนักหน่วงและการเสียสละ หลังจากคืนนั้นนักเรียนรอดอทุกคนก็ยึดถือคำแนะนำในการฝึกทักษะเอาตัวรอดในป่าอย่างเคร่งครัด พวกเขาไม่เคยลืมคืนที่เจอเงาลึกลับนั้น และเชื่อว่ามันเป็นบทเรียนสำคัญที่เตือนใจให้พวกเขาระมัดระวังและเคารพในสถานที่ฝึกทุกครั้งที่ไป